เตรียมตัวสู่การผจญภัยอย่างพิถีพิถัน รถเข็นแคมปิ้งพับได้ขนาด แปด นิ้ว ที่ทุกรายละเอียดเป็นความสมบูรณ์แบบ เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทางและกิจกรรม สวัสดีค่ะ แนะนำความน่าสนใจสำหรับสินค้า รถเข็นแคมปิ้งพับได้ แปด นิ้ว มีหลายส่วนที่คุณสามารถเน้นทำให้มีเสน่ห์และน่าสนใจมากดังนี้ คุณสมบัติและข้อดีเด่น เน้นที่ล้อขนาด แปด นิ้วที่มีความเสถียรภาพสูง ล้อกว้าง เจ็ด เซนติเมตร รัศมี สิบเจ็ด เซนติเมตร การออกแบบล้อ cross country ที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพ การใช้ล้อหน้าแบริ่งพวงมาลัยเปิดที่จะทำให้การเคลื่อนที่เป็นไปได้อย่างราบรื่น โครงท่อเหล็กและพลาสติกหนาที่ทำให้มีความแข็งแรง ทนทาน และไม่สนิม ความสะดวกสบาย ขนาดเปิดที่มีความกว้าง เก้าสิบหก เซนติเมตร คูณ หกสิบ เซนติเมตร คูณ ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ที่เหมาะสำหรับการใช้งานต่างๆ การออกแบบสายรัดที่ทำให้พับและเก็บเสื้อผ้าได้ง่าย ความทนทานและคุณภาพวัสดุ ใช้ผ้า Oxford หกศูนย์ศูนย์ ดี ที่มีคุณภาพสูง ทนทานต่อการฉีกขาด สามารถถอดออกล้างได้ โครงท่อเหล็กที่ผลิตมีน้ำหนักเบาและทนทาน ความหลากหลายในการใช้งาน เหมาะสำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่นช้อปปิ้ง การเดินทางปิกนิก ตกปลา และการตั้งแคมป์ สีและดีไซน์ มีให้เลือกสีดำและสีกากี ดีไซน์ที่สวยงามและทันสมัย ขนาดพับ ขนาดพับที่เล็กประหยัดพื้นที่จัดเก็บ อุปกรณ์เสริม กระเป๋าเก็บของฟรีที่มาพร้อม การใช้งานหลายทาง เหมาะสำหรับใช้ในทุกสภาพอากาศและสภาพที่พับได้ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอขอบคุณค่ะ